คะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย <coughs> ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ส่วนเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณเสียงหอสกุลกล ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณเสียงหอหอสกุลกล ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณเสงหอสกุลกล ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณเสงหอสกุลกล ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณเสงห่อสกุลกล ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญสาธุ